สวัสดีค่ะ วันนี้มาโม Channel นะคะ วันนี้เกม Islands อีกเช่นเคย จากคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็ตัดต้นไม้ไปให้แบบล้นเกือบหมดแล้วทุกคน แต่ว่าต้นไม้โตเร็วมาก เร็วมากเลยแบบเร็วจริงๆ เราจะทำอะไรได้ไหมเนี่ยตรงนี้ ตกปลาได้ไหมอยากรู้ น่าจะไม่ได้ เพราะน้ำนี้ไม่มีปลา ไปน้ำตกว่ายเล่นเฉย แต่เกมนี้ตกแล้วไม่มีอะไรนะทุกคนเดี๋ยวให้ดู นี่มันจะพาเรากลับมาที่เดิม เขาไม่ใจร้าย แล้วเราไปขายของให้ทุกคนดูนะ จะขายเป็นผักกับผลไม้แทนแล้วกันทุกคน ไป ต้องว้าไป มันแบบเหมือนไปแบบเทรดของอะไรเงี้ยประมาณนั้นอะไม่รู้ดิ แต่ว่าเป็นแบบที่แบบรวมหลายๆคนแล้วแบบคือเยอะมาก งั้นเราเดี๋ยว วิ่งได้ใช่ไหม ขายของกับ farmer ก่อน Sell กับ โอ้238ขายได้เป็นพันเลย บางพืชพันธุ์เรายังไม่มีอ่ะทุกคน โอ้ย เอออันนี้2,000เลยเหรอ ได้เงินดีมากเลย ว้าย หลุดอีกแล้ว เผลอกด เดี๋ยวนะ บางอันอะเรายังเลเวลไม่ถึงทุกคน แล้วก็บางอันไม่มั่นใจว่าปลูกยังไง โอ้ยนั่งได้ quest เหรอ What quest เหรอ เดี๋ยวเธอ quest อะไรที่รับเมื่อกี้ Make a white daisy ฮะ ใช่ไหม white daisy ทำไงอะเธอ ยังงงอยู่เลย Think a fish lot กับทีโฟ โอ้โห เดี๋ยวเราไปตกปลาแล้วกัน ทำ quest ตกปลา แล้วที่ตกปลาเลยนะ โอ้ย ติด ตรงนู้นไหม หลังนี่ไหม ไม่รู้อะ จำไม่ได้แล้วอะ นั่นไง จริงๆด้วย เดี๋ยวเอาของเก็บก่อน อุ้ย นี่เก็บทำไม เดี๋ยว เขาให้เราตก uncommon fish uncommon fish นี่ไงแค่ uncommon fish 4ตัว จะได้ไหมเนี่ย จำลองการตกปลาหรือเปล่า โอ้ ปลา โอ้ย เดี๋ยว เราน่าจะต้องรอให้มันกินเบ็ดก่อนไหม ได้ common อะเราต้องเอา uncommon ไม่ใช่ common ทุกคน เอาไปไกลเลย ได้มาเหมือนเป็นอาหารเอาไว้ตกปลา เส้นตึงมาก แต่ได้ปลา uncommon แค่4ตัวเองเนื้อไม่ได้แต่กอง ทั้งคลิปมาตกปลาอย่างเดียว เนี่ยได้อย่างนี้ละ หรือว่าเราโยนไปไกลเกิน ขอเจอปลานะ common ก็ยังดี ดีกว่าได้สมบัติ โอ้ย common ก็เยอะเกิน งั้นเอากลางๆ ได้ไหม อะไร uncommon จักหนึ่งตัวยังดีไหม มาเถอะ โอ้ย แซลมอนเต็มเลย โอ้ ได้อะไรนะเมื่อกี้ ได้นี่ปะ ไม่รู้ละ จำไม่ได้เดี๋ยวนะ เหมือนมันจะช่วยเรื่องการตกปลา แต่อยากได้ uncommon หนึ่งตัวยังดี แต่อย่างน้อยก็ให้ทุกคนได้เห็นแล้วเนาะว่าตกปลามันชิลแล้วก็ดวงแค่ไหน โอ้ย ถึงแม้จะเป็น common แต่อย่างน้อยก็ไม่ใช่แซลมอนนะ อ้าย ดีที่ไม่ใช่แซลมอน เศร้าเลยนะ โอ้ common เต็ม ไม่เป็นไร ให้ตบอีกตัวหนึ่งก็จะลองไปขุดเหมืองนะทุกคน โอเค ไปเถอะ <laughs> ไปขุดเหมืองกัน เดี๋ยวนะ เราเอาปลาขายเขาได้ใช่ไหม เดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์ขุดเหมืองแบบ ขายได้ใช่ไหม โอ้ย โอเค แค่นี้แหละ <laughs> เหมืองอยู่ไหนนะ อยู่นู่น อยู่นู่น นู่นตรงนู้น ไป ลองไปขุดเหมืองกัน อ๋อ เดี๋ยว นั่นพี่โมเซ่ใช่ไหม <laughs> น่ารักอะ ขอขุดก่อน ขุดเลยก็ได้ แค่ขุดมาเถอะ ขุดทุกอย่างที่เห็น แต่คุณหมอมันก็เป็นมาเนี่ยทุกคนมันจะได้หินได้เป็น ถ่านแล้วก็อาจจะมีได้เป็น iron ด้วย งั้นเราก็ได้ XP ด้วยนะ เออ อ่ะ มันมีกระต่ายด้วยอะ2ตัวจากคลิปก่อนหน้านี้1ตัว แล้วก็ จำได้ว่าเคยให้กบกับพี่โมเซ่ไปอะ พี่โมเซ่อยู่ไหนเนี่ย อยากเจอหน้าอีกรอบนึง โอ้ นั่น หมาตัวนั้นหน้าบานๆแต่ตัวเล็ก หมาตัวนี้มองหน้าก่อนมองหน้ากันเดี๋ยวจะจบคลิปละพี่โมเซ่มองหน้ากันมองหน้ากัน ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พี่โมเซ่อย่าดิ